Good morning Good morning everybody สวัสดีทุกๆท่านครับผมนพภูผารายงานตัวพี่น้อง เว้านัวหัวมวนคุยข่าวบักหลาน้อยครับผม ขณะนี้เฮาอยู่ เขตบริเวณสวนสนนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วบ่ได้กลับกล้อง มี เรื่องมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง เกี่ยวกับการทำ YouTube การทำคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ จุดประสงค์ของเรื่องราวแต่ละเรื่องที่เฮาเฮ็ดไปเฮาก็อยากให้ เจ้าตัวก็อยากให้ อ่า ออกไปเป็นแบบ บ่น่าเกลียดให้เป็นแบบความจริงให้ จั่งใดล่ะอ่า บ่ คือประมาณบางเทื่อว่าเห็นเพิ่นเว้าเมื่อคืนว่า บางคนเอารูปไปแปะเอารูปไปติดเป็นหน้าปกหน้าหยังแล้วก็บ่มีเรื่องราวของน้อง ซี้แหม ประมาณนี้ นพภูผาก็เลยเมื่อคืนก็ได้เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดน้องอยู่นะครับ น้องก็เว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังโดนเติบอยู่ บ่แม่นโดนเติบอะคุยกันจน น้องบอกว่าลงไลฟ์แล้วนะครับพุ่นนะ <laughs> จังว่าจักทุ่มคืน ดึกถ้าเขาคืนก็ได้มีโอกาส <coughs> โอ้ยเสลดติดคอ <coughs> ขอโทษขออภัยครับ <coughs> ช่วงนี้ก็สิเข้าบ้านเพแล้ว เข้าบ้านเพแล้วพี่น้อง <coughs> ผมบอกถึงไสแล้วเมื่อกี้นี่ นี่แหละครับ น้องก็บอกว่า อันไหนที่มันบ่งามภาพมันบ่งามมันบ่เป็นตาเบิ่งก็อย่าเอาออก เขาก็ว่าจั่งซี้นะครับเนาะ โดยสัญชาตญาณของแต่ละคนแล้ว โดยเฉพาะนพภูผาก็บ่ได้ สิเอาเรื่อง บ่ดีบ่งามของน้องไปลง บ่ได้เอาเรื่องที่ อิหยังที่เบิ่งแล้วมันบ่สุภาพมันบ่หยังเอาไปลงนะครับ เราก็ให้เกียรติศิลปินของเรา ให้เกียรติน้อง ให้เกียรติน้องตลอดเวลานะครับ เราบ่ได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเฮ็ดไปผมขออนุญาตหมดเดะ <coughs> ผมขออนุญาตนะครับ บ่แม่นว่าผมเฮ็ดล่องล่องลอยลอย จั่งกรณีเพลงน่ะ เมื่อคืนน้องบอกว่าเอาไป cover เอาไปร้องได้เลย ในกรณีแบบนี้ผมก็อยากเอาไป cover อยู่แต่ว่ายังบ่มีเงินทุนเอาไปร้อง แต่ว่ามันต้องร้องเพลงให้ได้ก่อน นี่แหละ ส่วนเรื่องเพลงน่ะขออนุญาตทางทีมงาน <coughs> ทางองค์กรเรียบร้อย บ่ต้องห่วงครับ ขอไปเรียบร้อยได้หลายมื้อแล้ว โดนแล้ว บ่อยากให้เป็นประเด็น ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดให้ถูกต้องเพิ่นก็บ่ว่า มีหยังก็โฆษณาโปรโมตช่วยเพิ่น ถึงเราสิเป็นยูทูบเบอร์สายนอก เราก็มีใจที่สิบ่คิดบ่ทำลายบ่เฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นนะครับ เรื่องที่บ่ดีบ่งามเราบ่เฮ็ดอยู่แล้ว นั่นคือปณิธานของผมเอง เรื่อง อ่า กรณีเรื่อง เอฟ เรื่อง อ่า นักร้อง เรื่องนางเอกอิหยังหมู่นี้ พระเอกหมู่นี้ เราบ่ไปยุแยงตะแคงรั่ว เราบ่เฮ็ด บ่ว่าสิอยู่วงไหนก็ช่าง เราบ่เฮ็ดนะครับ ผมบ่ทำเลยแบบนั้น บ่ไปเว้าแบบให้ลงให้ร้าย เว้าแบบบ่ดี ผมบ่เว้า เว้าไปแล้วมันบ่เจริญนะ บ่เอา นี่แหละครับ น้องมานะเขาเว้าถึงนพภูผาอยู่ช่วงหนึ่ง เว้าออกมาแบบเฮ็ดให้นพภูผามี เอาง่ายง่ายมีความสุขล่ะไป มีความสุข มีกำลังใจ เพื่อได้สร้างสรรค์ผลงานเนาะครับเนาะ เพิ่นให้ ถึงเพิ่นสิเป็นเด็กน้อย แต่ว่าเราก็เคารพในตัวศิลปินของเรา เราบ่ได้อิหยังกับเพิ่น เราบ่ได้ไปเสียดสีไปเว้าร้าย เราคอยส่งเสริม เพื่อที่จะให้คนที่เอาเข้ามาอ่านได้เห็นได้รู้ได้ติดตามผลงานเพิ่นเนาะครับเนาะ นั่นคือผมนะครับ บ่ให้ร้ายกัน ลองไปฟังเบิ่งเพิ่นเว้าจั่งใดครับผม น้องเว้าดี น้องเว้าดีแรง ทุกคนรู้ทุกคนได้ยินหมดล่ะ อยู่ในไลฟ์บ่ต่ำกว่าหก ห้าหกร้อยคนเมื่อคืน
พ่อภูผานี่น่ารักมากสำหรับพ่อภูผา
นพภูผาขออนุญาต
แม่นได้พ่ออันอันนี้ความหมายที่เฮาเว้า
ดึงคลิปตัวนั้นออกมานิดหนึ่งเด้อครับน้องมานะ
เหมือนว่าอยากพ่อ เอารูปน้องไปขึ้นแต่ก็เว้าเกี่ยวกับน้องเกี่ยวเว้าเกี่ยวไปในทาง
แมน ใช่พ่อภูผานี่คือยกยกให้เลย
อันนี้คือเฮาเว้านี่คือแบบว่าบางคนที่เพิ่นเฮาบ่รู้ว่า
ตอนนี้ก็ผ่าตลาดมาแล้ว
นะ
อ่าสำหรับพ่อภูผานะครับผมอาจจะไม่ได้บอกนะแต่ว่าผมเข้าไปดูคลิป ทุกคนที่พูดกับผมผมเข้าไปดูรายละเอียดการพูดพ่อภูผาเพิ่นกะเพิ่นกลับไปอันนี้แล้ว
ต่อไปก็ ยาวเข้าไปอีกไกลเติบ
กับเรื่องเพลงกัน เรื่องเพลงที่เปิด เพิ่นว่าอาจจะแบบย่านเพิ่นอันนั้นนี่แต่ว่าสามารถเปิดได้หรือว่า cover ได้เลย
ก็นพภูผาขออนุญาตเอาคลิปที่น้องมานะเว้า
อืมพ่อโจเพิ่นกลับกลับไปคุยกับพ่อโจอย่างได้แล้วครับเพิ่นกลับว่า
มา พ่อแม่หรือว่าเอฟ ซี ได้เบิ่งกันเด้อครับเด้อว่า
เนี่ยคือ ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วก็
การที่เราจะเฮ็ด คลิปเฮ็ดหยังเนี่ยมันจะต้องแบบใดเฮ็ดจั่งใดมันถึงสิ
ไม่ได้พูดข่าว ที่เสียไง พูดแบบเออสนับสนุนน้องแต่ว่าสิ่งไหนที่ผม
อ่า บ่ต้องไปเฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนาะครับเนาะ
ที่ผมไม่ถูกจริง ๆเนาะ สาสามารถมาบอกผมได้หลังบ้าน
นี่แหละ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกนาม เอฟ ซี ที่มาใหม่ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นพภูผาเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ